ฮะกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม The Time Gamer นั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวตามคำขอของช่อง KCH นะครับ ถ้าผมอ่านชื่อ Channel ผิดหรืออะไรประการใดผมก็ขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับ มา เราก็จะกดเข้าไปดูในกันเลยดีครับ ช่องหน้าหลักนะ ในนี้มันเข้าไม่ได้เฉยเลย นะครับ อันนี้มันเป็นโทรศัพท์นะโทรศัพท์แล้วโอ้โห แน่ฮาเลยมุกนี้ <laughs> เล่นพันกันไปหน่อยนะครับ มา พี่คิดกำลังอันนี้เลยเนี่ย กำลังปล่อยคลิปสดออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะครับ อยู่ในโทรศัพท์ก่อน นะครับ มาเมื่อกี้นี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นช่องของอ้าวเฮ้ยหลุด โอ้โหหลุดซะอีกอย่างนั้นเนี่ย ไม่เป็นไรคลิปนี้อัดยาวๆไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับ ไปเข้าไปดูกันเลยนะครับ คราวนี้ของจริงละ <coughs> นะครับ ในที่เขาบอกให้ผมรีวิวเนี่ยมันก็ตั้งนานแล้วแหละแต่ผมไม่ได้ ผมยังไม่ค่อยมีเวลาว่างเนาะผมก็เลย พี่คิดตอบกลับแล้วเดี๋ยวค่อยเนาะ ในเรื่องของเนี่ยที่ผมไปกดติดตามหรืออะไรเนี่ย นะครับมันมีเยอะแยะแหละนะ channel ที่ผมติดตามก็ผมมีแค่หนึ่งเดียวนะครับคือพี่YTD นะครับ หนึ่งเดียวในใจนะครับทุกคน ช่องไหนว่าที่ผมติดตามอยู่นะ KH เนี่ย นี่ช่องนี้เลยกำลังสดอยู่ด้วยนะครับ นี่นะครับกำลังสด เฮ้ยสดไม่ได้ศพนะ ลิ้นเรานี่ชอบพันหาเรื่องตลอดนะครับ นี่สำหรับช่อง KCH นะครับ หรือชื่อว่าโอ๊ตก้านะครับของ Facebook นะครับสร้างห้องไฮไลท์เล่นกับคนดู นะครับเขาให้มารีวิวผมเนี่ย ผมก็เขาพิมพ์คอมเมนต์มาหลายสัปดาห์แล้วนะแต่ผมเข้าไปอ่านเลยแต่ผมไม่ได้ทำคลิปเนาะ <coughs> ก็ครั้งนี้ก็มีโอกาสก็มาทำคลิปสักหน่อย นะครับครั้งนี้ก็ทำตามคำขอของเขานะครับผมไม่ได้หยิ่งผมไม่ได้อะไรนะ ผมก็ทำตามคำขอที่เขาขอนั่นแหละนะครับ บุคคำอธิบายของ หน้าหลักหรือหน้าช่องเขากันเลยนะครับคำอธิบาย Facebook โอ๊ตก้าลิงก์เฟซนี้เลยนะครับ ของ Facebook .co.com สปอนเซอร์ใจดีเข้าได้นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ถึง 1,000 ผู้ติดตามด้วยนะครับทำเหมือนผมเลยนี่ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนในการติดตาม ทุกกำลังใจนะครับ นี่ ผมแวะมาแล้วผมก็แวะมาดูเขาไลฟ์สดสักหน่อยเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นะครับ เอานี่หลบไปก่อน นี่ <coughs> นะครับ
มา
เขากำลังไลฟ์สดอยู่พอดีนะครับเปิดเสียงสักหน่อย
ลองเปิดดูดิ
ดูซิ
เปิดทำไมแบบ
โอ้เขาเล่นซองนี่
หัวอะไรมีอะไร
นะครับ
กี้มีช่อง YouTube ช่องไหนไม่รู้ลง คลิปเจ้า
นี่เลยนะครับก็เป็นอะไรที่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการไลฟ์สดของเขานะครับ
หัวพี่เลย หัวพี่เลย
ของ
หัวพี่เลย บื้มเอ้ยแบบนั้นแหละ
CH นะครับ KCH นะผู้ติดตามมี388คนนะครับก็ใกล้จะ400 sub 400ผู้ติดตาม400 subscribe อะไรประมาณนั้นแหละครับนะผมอ่านไม่ถูกหรอก นะครับแต่ผมพูดได้นะครับว่ามันใกล้จะถึงละ นะครับ เขาทำด้วยตัวเองนะครับแต่ ยอดวิวนะครับ ยอดวิวถือว่าขึ้นมาไวเลยนะครับตอนแรกผมเข้ามาดูก็ยัง 3,000 นะครับตอนนี้ 6,000 ละ 6,557 นะครับ แล้วก็เข้าร่วมเมื่อ 16 มกราคม 2021 นะครับ 2564 นะครับ ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ถามว่า <coughs> ช่องนี้เขาทำเกี่ยวกับ ที่เป็นหลักๆเลยนะครับคือเกม Free Fire นะครับผมก็ ทำเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆเนาะเผื่อว่าจะได้ในผู้ชมของผม400กว่าคนเนี่ย จะได้ไม่ต้องแบบ เบื่ออยู่กับซ้ำๆซากๆนะครับผมจะกลับไปเล่นเกมนู้นเกมนี้บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมมีคอมแรงๆเมื่อไหร่ผมจะอัดเกม MIB ให้ทุกคนดูแน่นอนนะครับ GTA นะครับ GTA San นะครับ <coughs> GTA San Andreas นะครับลง MIB Mod MIB นะครับ ผมจะเดินตามสายพี่คิดหรือพี่ YTD โดยตรงเลย นะครับ จะทำแบบพี่เขาแหละนะแต่ว่าจะไม่ได้ทำแบบ ไม่ได้ทำแบบสาย GTA โดยตรงอย่างนั้นเลยนะครับแบบว่าไม่ได้ทำแบบหลายคลิปนะครับ ทำแบบ สับไปเล่นเกมนู้นสับมาเล่นเกม GTA San อย่างเงี้ยครับสับกันไปเรื่อยนี่ครับนะแต่ผมไม่เลิกเล่นง่ายๆหรอกเกม GTA San นะครับ นะแต่ผมแค่รอเวลารอให้คอมดีๆมาก่อนนะครับ ถ้าคอมดีๆมาเมื่อไหร่ผมจะเอามาเล่นแน่นอนนะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับช่อง KCH นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์หน้าช่องหลักเขาไว้ ในคลิปแท็กชั่นนี้นะครับ ก็ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง KCH นะครับ โอ้ยลิ้นชอบพันเหลือเกินนะครับนะก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมพูดอย่างนี้เรื่อยๆแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ นะ ในเมื่อไม่กี่วันเนี่ยมันเพิ่งผ่านวันเกิดผมมานะครับ ผมก็เลยตื่นเต้นไปหน่อยนะครับทำคลิปออกมาได้แค่แบบ ไม่เท่าไหร่นะครับ ที่หายไปนานนะครับ นี่สำหรับช่องพี่ YDD นี่ครับ กำลังไลฟ์สดเลยนะเดี๋ยวผมเสียเวลาเข้าไปดูสักหน่อยก็ได้นะครับ ในคลิปนี้ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยคลิปไหนวะเนี่ยโอ้คนละคลิปกัน ผิด เฮ้ยโฆษณาซะอีก
เมื่อไหร่ที่ลูกค้ากำลังค้นหา
แหมบะโถเอ้ย นี่
นะฮะว่า
อ่านคอมเมนต์ด้านล่างครับมีคำตอบอ๋อ
เขาอะเป็นคนคนเดียวกันนั่นแหละฮะอ่ะแต่เรายกชื่อนำแขวงเขากันคือสโนแล้วก็
อันนี้ ดูรอบสดเลยอ่ะ
คือเรื่องใหม่ล่าสุด ผมไม่อยากจะพูดถึงเขาแล้วแต่เขาก็ยังสร้างก่อวีรกรรมเรื่อยๆจนผมต้องหยิบมาทำคลิปเป็นคลิปพูดคุยมาเป็นคลิปพูดถึงเขาแบบนี้แหละ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาดูในย้อนหลังนะครับ
นะฮะเอาง่ายๆนะฮะดูนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ผมต้องอัดคลิปก่อนนะครับ
ประมาณเนี้ยคุณดูนะ
แต่ตอนนี้ผมต้องอัดคลิปก่อนนะทุกคน ผมต้องเข้ามาดู เดี๋ยวเข้ามาดูทีหลังนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้อัดคลิปก่อน นะครับ ตอนนี้นะครับ ช่องผมเดินทางมาถึง 463 คนเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ครั้งต่อไปนะครับ ผมก็อยากให้ถึงจุดเป้าหมายจุดประสงค์ที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ คือ 1,000 ผู้ติดตาม นะครับ นะเนี่ยผมพิมพ์ไว้เลยนะครับ ผมเข้าร่วมเนี่ยมาตั้งแต่ 21 กรกฎาคม 2019 นะครับ หรือว่า 2562 นะครับ ผมจำไม่ผิดหรอก นะ ก็เข้าร่วมมาได้เกือบ 2 ปีละ 2 ปี 1 ปีนะครับ ประมาณนี้ ตอนแรกอะ ตามจริงอะผมเข้ามาตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะ แต่ว่า เนื่องจากว่าช่องเก่าผมมันโดนแบนไปนะครับ ก็เลย อยู่ได้ไม่นานนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมานะครับ ตอนนี้ยอดวิวนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ การดู 16,403 ครั้งนะครับ ต่อนาทีต่อชั่วโมงเดี๋ยวผมมาให้ดูเบต้านี่เลย นะครับ <coughs> นี่เบต้านะครับ ที่ในโทรศัพท์มันมีนะครับ มันก็เหมือนกับคอมนั่นแหละ แต่ว่ามันแตกต่างกันตรงที่ว่ามันแยกแอปนะครับ ในคอมเนี่ยมันกดเข้าไปมันมีเว็บไซต์ให้ดูเนาะ มันก็เลยเข้าไปได้ง่ายๆนะครับ นี่ ยอดดูแบบ real time real time นั่นแหละ จำนวนการดูโดยประมาณนะครับ 120 48 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ 120 นะจำนวนการดู 1,668 นี่เวลาในการรับชม 19 ชั่วโมง สูงขึ้นนะครับ ผู้ติดตาม 68 นะครับ ถือว่าเยอะเลยนะครับ นี่ ที่มาของวิดีโอยอดนิยมนะครับ ที่ผมทำลงไปนะครับ ยินดีย้อนหลังกับพี่YTD ยังโอ้โห ยังมียอดดูเลยเหรอ โอ้ผมนี่ทำมา 1 ปีแล้วนะ ย้อนหลังเนี่ย คลิปย้อนหลังเนี่ย ทำมา1 ปีแล้วนะ โอ้ขนาดนี้เลยเหรอ ยังมี6คนดูอยู่อีกเหรอ โอ้ถ้าผมเข้าไปดูนะ ก็ประมาณ 1,200 คนอะ200 ครั้งอะในการดูยอดวิวคลิปนั้นอะเยอะที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เพลงกินหญ้าของฉบับรีเมคนะครับของพี่หม่อมนั่นแหละ หรือว่าของตาเสกนะครับ ชื่อเล่นเขาชื่อเสกนะครับ ยังมียอดดูอยู่นะครับ143นะครับยังน้อยกว่ายินดีย้อนหลังเนาะ แล้วก็ Minecraft 1 อัปเดตเบื้องต้นนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ GTA San แจก Mod MOD EP ที่ 15 จบแล้วนะครับ ก็ยังมีคนดูอยู่นะครับ มันมีเรื่อยๆนะครับ ในการดูมันตกไปเรื่อยๆ มันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ทำใจรับกับมันนะครับ ว่าจะรับกับมันได้หรือเปล่า การแสดงผลนะครับ 26,823 นะครับ อัตราการคลิกผ่านของการแสดงผลนะครับ 4.9% โอเคดีเลยนะครับ ประเภทแหล่งที่มาของการเข้าชมตรงนี้สำคัญมากเลยครับท่านผู้ชมนะ หน้าช่องเนี่ย มากันประมาณ 72.8% นะครับของการรับชมการค้นหาของ YouTube 9.1% นะครับ ฟีเจอร์การเรียกดู 8.9% หรือแท็กนั่นแหละ นะ โดยตรงหรือไม่ทราบนะครับ มาจาก 2.8 นะครับ 2.8% อื่นๆมาอีก 6.4% หรือแหล่งที่มาแหล่งที่ค้นหาด้วยเสียงนะครับ ก็จะมาจากแหล่งอื่นนี่แหละ นะครับ ต่อไป นะครับ แหล่งที่มา ภายนอกยอดนิยมนะครับ แหล่งที่มาโดยฉบับแรกๆเลยคือ Google ของเรานะครับ แสดงว่าคนเนี่ย ไปหาเราเนี่ย ใน Google นะครับซะส่วนใหญ่ 36.4% เลยนะครับ แล้วก็ Facebook เนี่ยส่วนใหญ่ผมมีเพื่อนเยอะอยู่แล้วใน Facebook อ่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งผมต้องพิจารณาด้วยว่าผมจะรับคนนี้ดีไหมนะครับ บังเอิญว่ามันเคยมีประเด็นเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของดราม่า Facebook ส่วนตัวผมก็เลยปิดไป นะครับทำเป็น Facebook ใหม่นะครับ มาจาก Facebook นะครับ แล้วก็ Google 9.1 Google ธรรมดานะครับ นี่ ก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมมาอัปเดตเจาะลึกให้ยิ่งกว่านี้นะครับสำหรับการในช่องภาพรวมของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไปดูช่องที่จะมาโปรโมทกันเนาะ นะ นี่เลยช่องที่เราจะมาโปรโมทนะครับ นี่ เราจะเข้าหน้าช่องเขาอยู่หน้าช่องเขาก่อนนะครับ สำหรับใครนะครับที่มือว่างๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ KCH ด้วยนะครับและกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ TimeMIB และ Time Gamer นั่นเองนะครับขอบคุณมากครับทำตามสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในช่วงตอนนี้ก็หมดเวลากับผมแล้วนะครับ See you again. Oh yeah.